ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวรถนะครับเป็นรถสเกลขนาด1:16นะครับ ดูทรงก็ถ้าคนไม่รู้ผมบอกเลยแล้วกันมันเป็นทรง Toyota Hilux นะครับขับเคลื่อน4ล้อออฟโรดนะครับสไตล์รถนี่เป็นรถกึ่งกึ่งลุยนะรถสเกลกึ่งกึ่งลุยนะครับเป็นรถ RTR พร้อมเล่นแกะกล่องมาเล่นได้เลยนะครับคือ มันจะมีเรื่องของแบตเตอรี่ชาร์จให้ในกล่องมีสาย USB ชาร์จให้ในกล่องนะครับมีรีโมทให้ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับ ระบบของเขามันเป็นระบบ ไฟฟ้าทั้งคันหมายความว่าตัวรถเองเนี่ยเวลาพี่ control หรือบังคับนะครับสังเกตเวลาเลี้ยวนะ มันจะตอบสนองตามวงเลี้ยวที่ผมเลี้ยวเห็นไหมฮะเนี่ยช้าๆนะครับทีละนิดมันเป็นระบบของ servo นะครับแล้วก็เรื่องของคันเร่งนะครับรุ่นนี้จะเป็นคันเร่งแบบ speed control นะครับเวลาพี่ไปช้าๆดูนะค่อยๆไป เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ โอเคทีนี้มาดูในระบบของช่วงล่างของรถรุ่นนี้นะมันมีดีอะไรนะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าดูจากนี้มองผ่านๆสังเกตดีๆถ้าคนเคยเล่นรถนะครับมันจะเป็นโครงสร้างเหมือนรถจริงเลยมันจะเป็นเฟรมคู่ลักษณะตรงนี้เป็นเฟรมเหล็กนะครับเฟรมตรงนี้แจ้งก่อนซ้ายขวาเป็นเหล็กนะครับขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับ2ตัวนะครับสังเกตเวลาทำงาน มอเตอร์อยู่ตรงกลางนะครับขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็หลังนะครับแล้วก็อิสระ4ล้อหมายความว่าโช้คนะครับทำงานได้จริงนะนี่หนึ่งดูนะครับเนี่ย ยุบได้หมดนะครับนี่ทำงานได้จริงนะครับเติร์ดเห็นไหมครับและที่สำคัญทีเด็ดของรุ่นนี้ปกติแล้วนะครับรถสไตล์เนี้ยสเกลเนี้ยเขาให้มอเตอร์มาไม่แรงเขาให้มอเตอร์ประมาณ3โวลต์รุ่นเล็กๆนะครับแต่รุ่นนี้มันยัด180มาเห็นไหมมองปกติไซส์มอเตอร์มันจะไม่ทะลุออกมาอย่างนี้นะตัวนี้มันจะให้มายาวๆเลยให้มาแรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอาไปเล่นเอาไปลุยมันลุยได้จริงแรงมันไหวและที่สำคัญคือแบตที่มันให้มาเนี่ยมันเป็นแบตสเปค 7.4 เท่ากับพวกรถไฟฟ้า10นะครับความแรงพอๆกันแต่ว่าแอมป์ก็อาจจะน้อยกว่านะครับ แต่ด้วยความที่กระแสเขากินน้อยกว่าเยอะด้วย มาดูข้างหน้ากันนี่เป็นแบบนี้ มีไฟหน้า LED แต่รุ่นนี้หลังไม่มีไฟนะครับ ข้างหลังจะไม่มีแล้วตรงส่วนนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับอยู่ตรงนี้ โอเคคร่าวๆเดี๋ยวไปวิ่ง